เอาเลยครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังลังเลในการสมัครสมาชิกช่อง GOLFMINITV อยู่นะครับกลัวที่จะไม่คุ้มหรือกลัวที่จะไม่ได้เกมโปรตามที่หวังนะครับผมก็ดูจากอันนี้ได้นะครับผมอัปเดตเกมโปรทุกวันนะครับในกลุ่มนะครับผมแล้วล่าสุดนะครับมีน้องสมาชิกคนหนึ่งทักเข้ามาบอกว่าพี่มีเกมนี้ไหมพี่ก็ตอบเดี๋ยวนั้นเลยนะครับบอกว่ามีเดี๋ยวพี่ดูให้นะครับผมพี่ก็ทำการโปรให้เป็นที่เรียบร้อยเลยไม่ถึง10นาทีครับไม่ถึง5นาทีพี่โปรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็นะครับส่งลิงก์ไปให้น้องเลยนะครับก็บอกขอบคุณครับนั่นแหละครับมันก็คุ้มประมาณนี้เลยครับ20 บาทนะครับผมก็ได้คุยกับพี่ด้วยนะครับแบบตอบเร็วทันใจจริงๆเลยนะครับผมถ้าใครกดสมัครแล้วทักเข้าเฟซมาด้วยนะครับผมหรือไม่ก็ทัก IG มาได้นะครับผมเดี๋ยวไม่ได้เข้ากลุ่มกันนะครับผมแล้วก็เนี่ยครับหรือถ้าไม่ทักพี่นะครับก็สามารถเข้าไปกดเข้าไปในช่องพี่นะครับแล้วกดคำว่าชุมชนนะครับจะมีโพสต์สำหรับสมาชิกอยู่นะครับสามารถสแกน QR code ได้เลยนะครับผมแล้วก็เข้ามาเป็นครอบครัวมินิทีวีด้วยกันนะครับบ๊ายบายครับผม เอาเลยครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กันในช่อง GOLFMINITV นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Shadow Fight ภาค 2 นะครับผมก็อยู่กันในเวอร์ชั่นใหม่นะครับผมอัปเดตเลยนะครับผมเป็นภาค 2.41.7 นั่นเองนะ กว่าจะอัพนะครับสำหรับเกมนี้ก็หลายเดือนอัพทีหนึ่งนะก็ สามารถโหลดกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็คือตัวเกมที่ไม่ต้องแตกไฟล์นะตรงนี้นะครับมีของให้ครบนะครับผมเพียงแค่ติดตั้งนะครับติดตั้งเสร็จแล้วก็ติดตั้งมันจะมีให้ติดตั้ง2อันนะครับผมนะเดี๋ยวทำคลิปสอน ทำให้แยกให้อีกทีนึงแล้วกันนะครับผมเพื่อจะ เผื่อใครไม่รู้ไงนะครับผมหรือถ้าใครรู้แล้วนะครับก็ทำตามทำไอ้นี่ได้เลยนะครับทำที่ นั่นแหละนะครับ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงละนะครับ นี่นะครับสำหรับ อาวุธนะก็มีให้ครบทุกอย่างเลยนะ ด่านไหนก็มีให้ครบทุกอย่างเลยนะครับก็คือเก็บด่านอาวุธมาหมดแล้วนะครับ ด่านก็คือเล่นทุกอย่างแล้วนะครับผมสำหรับด่านนะ เดี๋ยวเลื่อนให้ดูว่ามีอะไรมั่งเดี๋ยวมีมีดอิโต้ด้วยครับมีเคียวมีพัดนะ พัดดูดเลือดไปเนี่ย พัดดูดเลือดหรือเปล่า แล้วก็ มีปืนด้วยนะนี่ตรงนี้นะครับ plasma rifle นะครับผม นี่มีอันนี้ดาบหนวดขาวนั่นเองนะ แล้วก็มีต่างๆนานานะครับใครอยากเล่นสายไหนสามารถเล่นได้เลยนะตรงนี้นะครับผม ก็คือซื้อได้นะครับเพราะว่าเก็บด่านให้ครบหมดแล้วนะสำหรับอย่างอื่นก็มีทุกอย่างแล้วนะครับผมชุดเกราะนะครับต่างๆนานาไม่ต้องแตกไฟล์ด้วยตัวนี้ทำง่ายๆสุดๆเลยเพราะว่าหลายๆคนในช่องพี่นะ แตกไฟล์กันไม่เป็นนะครับ ก็ต้องทำแบบนี้ให้แหละนะครับผม ค่อนข้างที่จะง่ายต่อการทำนะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวลองเล่นเซตนี้ดู เอาเป็นดาบที่ เอาดาบนี้แล้วกัน เวลาจะใส่มันใส่ยังไงต้องจิ้ม2ที อันนี้คือดาบที่อยู่อันสุดท้ายเลยนะมี enchant ด้วยนะครับนี่สำหรับ อุปกรณ์ enchant ก็มีให้แบบไม่จำกัดเลยสามารถ enchant ได้นะครับ อันนี้มันน่าจะเป็นแบบ เปลี่ยน stat หรือเปล่าเปลี่ยน stat มันนะครับผมว่าจะเอา stat อันไหนอันนี้ไม่อันนี้ระเบิด ประมาณนี้นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวไปดูกันที่ด่านดีกว่า ไปดูที่ด่าน สำหรับด่านก็มีให้ครบหมดแล้วนะครับ ตัวเกมนี้ก็สามารถอัปเดตใน Play Store ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเล่นใต้ดินได้เช่นเดียวกันเดี๋ยวล็อกอินให้ดูนะ โอเคเหมือนจะล็อกอินไม่ได้นะลองแล้วนะครับผมล็อกอินไม่ได้นะ โอเค ก็ช่างมันละกันก็ใต้ดินก็ไม่ต้องเล่นนะครับ <laughs> ก็เล่นพวก map อื่นๆไปนะสำหรับไททันนะครับผม เสียงดังนะ นี่ เอาเดี๋ยวนะ นี่คืออะไรอ่ะ น่าจะเป็น cutscene นะครับ คือด่านยากๆก็คือเก็บให้หมดแล้วนะครับผมด่านที่มัน แถมอาวุธอะไรแบบนี้นะครับก็คือเก็บให้แล้วนะ แต่สามารถมาเล่นกันได้แหละนะครับ ก็หรือว่าใครอยากลองอาวุธไหนก็สามารถโหลดตัวเกมนี้มาเล่นได้ก่อนเลยนะครับ เอาเดี๋ยวทำไมตัวผมใช้ขวานนะ อ๋อมันบังคับหรือเปล่า มันบังคับหรือเปล่า อุ้ยมันคือฉมวกปะ นี่ครับ นี่ครับระเบิด โอ้แบบตีกันแบบนิดเดียวก็ตุยกันแล้วนะครับ อาวุธมันโหดเกิน ฟาดกับหลังสุบสุบโอ้โหไส้แทบแตก มีระเบิดด้วย กิ้งกันกิ้ง เฮ้ยมันปลาอะไรเนี่ย นี่ครับมันปลาอย่างเดียวเลยครับ อุ้ยมันหลบ เรียบร้อย โอเคถ้าใครเห็นคลิปนี้เบอร์นะก็ เบอร์ไว้นะครับผมเพราะว่าเกมนี้มันติดเหลืองง่ายมากๆเลยนะผม ก็สามารถโหลดได้เลยนะ โอเคตัวเกมนี้ก็จะมีโฆษณานะเหมือนเกมใน Play Store เลยนะครับผมก็น่ารำคาญนิดนึง นะครับ Survival Tournament ไปเล่น Survival ดีกว่านะครับผม ใครอยากมาลองอาวุธมาลองในตัวเกมนี้ได้เลยไม่ต้องแตกไฟล์ด้วยนะครับ ทำง่ายนะ ผมบอกเลยว่าง่ายมาก อุ้ยระเบิดโคตรแรง เข้าหัวโอ้โห perfect ว่ะ perfect perfect turn เอาละครับ กลับหลังผมเป็นนินจาอุ้ย เอาอาวุธหลุดหรอ อุ้ย อาวุธหลุดได้ไงวะอุ้ย แต่เราแรงเหมือนกันนะครับ เหมือนเรามีวงเวทอะไรอยู่ตรงตัวเราไม่รู้นะ โอ้โหเข้าหัวเต็มๆครับเข้าหัวเต็มๆโอ้โห วิโกงมากเลยอาวุธอันสุดท้ายอ่ะ อาวุธนี้โกงมากครับถึงว่าทำไมมันอยู่อันสุดท้ายเลยนะครับ โอ้โหดู มันหมุนแบบหลายหลายรอบมาก ชุบโอ้โห สุดจัดนะครับ ประมาณนี้แต่ว่าอาวุธไททันไม่มีนะ อาวุธไททันไม่รู้มันหาจากไหนเหมือนกันครับ เอาอันนี้คืออะไรอ่ะ เมื่อกี้ผมใช้พลังนะครับ โอ้อาวุธโกงมาก โอเคได้เวลามัน อุ้ย โหแต่เขาตีเราไม่เข้าเลยนะเพราะว่าเราใส่ชุดเกราะที่ดีที่สุด นี่เราหมุนหมุนหัว โดนคอมโบทีเดียวน่าจะไปสวรรค์ได้เลยครับ อ้าวชนะเลย คอมโบทีเดียวแบบไปสวรรค์เลยครับ ผมว่าน่าจะมีโฆษณาเด้งนะตรงนี้ โอเคครับ มาอยู่กันด่านอะไรไม่รู้นะ ปรับ อันนี้น่าจะตึงอยู่ครับเพราะว่าอาวุธ หลากหลาย คอมโบ คอมโบครับ พึบ พึบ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  คอมโบอีกรอบนึงครับ โอ้โหกันไม่ไหวครับเพราะว่ามัน คอมโบมันโหดเกินครับอันนี้ คอมโบมันตึงมาก อันนี้น่าจะเป็น challenge เหมือนกันนะครับ ปึ๊บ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  โอ้โหดูดิ มีระเบิดด้วย โอ้โห perfect เลยอะโดนทีเดียวแบบเลือด หายเกินครึ่งหลอดครับ อาวุธนี้โกงมากแต่ยังไม่ได้ไปลองอาวุธอื่นนะอุ้ยเขายิงมานะใครอยากมาลองอาวุธนะครับผมแนะนำเลยตัวเกมนี้ดีมาก ดีมากเลยครับ เดี๋ยวใช้ skill นิดนึง ชึม ว้าว จึกจึกจึก combo combo โอ้โห นี่เรา โอเค ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับสำหรับ Shadow Fight ถ้ามันอัปเดตมาก็เดี๋ยวจะมาแจกให้แล้วกันนะครับ ประมาณนี้ อุ๊ย นะครับใครอยากได้ตัวเกมอื่นแบบว่าเอาแค่ตังอย่างเดียวหรือว่าเอาแค่เลเวลอย่างเดียวก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ โอเคประมาณนี้เดี๋ยว เท่านี้แล้วกันครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย